สวัสดีครับ วันนี้ก็ ผมมาทำความสะอาดตู้ปลานะครับ นี่เป็นช่อง GuFish นะครับ ตอนนี้ผมมีปลาอยู่2ชนิด 2-3 ชนิดนะนี่เป็น ออสการ์นะครับ อยู่ในตู้ตัวเดียว ปลาออสการ์อยู่ในตู้ตัวเดียว แต่ว่า เพื่อนมันตายไปหมดแล้วนะครับ เหลือมันตัวเดียวเองน่าสงสารเลยนะ นี่คือออสการ์ที่ผมเลี้ยงตัวเดียวนะ ตอนนี้เหลือตัวเดียว ก็ เลี้ยงไม่ยากแล้วก็ตู้ค่อนข้างจะสกปรกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาด จะทำความสะอาดตู้นะครับ แต่เดี๋ยว ตู้นี้เอาไว้ก่อนนะครับ มาดูตู้นี้กัน ตู้นี้ก็มีเลี้ยงปลาทองนะครับ เลี้ยงปลาทองหางยาว แล้วก็ปลาทองตัวใหญ่ เนี่ย ก็มีปลาทองตัวใหญ่อยู่2ตัว นะ นอกนั้นก็จะเป็นปลา เขาเรียกว่า ปลาโคเมดนะ โคเมดหรือปลาทองหางยาวนั่นเองนะ ตอนนี้ก็กำลังเอาน้ำ ออกจากตู้นะครับ เนี่ยปั๊มออกนะครับ เราก็จะทำการ ทำความสะอาดตัวกรองแขวนนะครับ กรองแขวน3ล็อกนะ ตอนนี้ใช้ดีนะครับ ยี่ห้อนี้เลย ยี่ห้อ อะไรไม่รู้นะ ส่วน กรองทางนี้นะก็จะเป็นกรองบนนะครับ กรองบน นี่ ตัวนี้ก็ใช้ดี ก็จะมีปั๊มด้านล่างนะ ปั๊มด้านใน ตัวนี้ค่อนข้างจะสกปรกแล้วเราต้องทำความสะอาดแล้วนะ ไม่ได้ทำนานแล้วนะ กลัวปลาตายนะครับ ก็เลี้ยงไว้เหลือแค่นี้แหละนะครับ นอกนั้นก็ มีเสียชีวิตไปบ้างนะ อย่างตัวปลา หางนกแก้วนะ นั่นแหละ ปลาหางนกแก้วนี่ผมก็ คือเอามาเลี้ยงเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่ามันตายนะ มันเป็นความประมาทของผมเองนะครับ ที่ ดูแลน้องเขาไม่ดีนะครับ ก็ตอนนี้เลี้ยง โคเมดกับปลาทองแล้วก็ ปลาออสการ์ไปก่อนนะครับ คาดว่าน่าจะ รอดนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะ อยู่กับเราได้นานขึ้นละนะ แล้วก็จะพยายามเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำทำความสะอาดตู้ครับให้มันสะอาดมากกว่านี้นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการ ออกซิเจนขาดหายนะครับ ก็จะมีให้เขาได้ตลอดนะ คือปล่อยออกซิเจนให้น้องเขาตลอด แล้วก็เรื่องระบบน้ำนี่ก็ ทำให้น้องเขาอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ย อันนี้มันหล่นลงไปนะครับ แล้วก็ กรองไม่ทำงาน แล้วปลาในตู้นี่ก็ ตายหมดเลย <laughs> ก็เสียดายเหมือนกันนะ ปลาหางนกแก้วทั้งตู้เลยนะ ประมาณสัก 7-8 ตัวนะ หางนกแก้วทั้งหมดเลย นั่นแหละ เสียใจมากนะ แล้วก็ ออสการ์นะ ออสการ์ตอนแรกผมเอามาเลี้ยง 10 กว่าตัวนะ ประมาณ 10 ตัวนะ ซื้อมาจากตลาดปลาสวยงามนะ เนี่ยก็เหลืออยู่ตัวเดียวนะ เหลืออยู่ตัวเดียวนะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้มันเลยนะ ก็คือเลี้ยงได้นานละ หลายเดือนแล้วนะตัวนี้ ตั้งแต่ผม อัดคลิปไปหลายคลิปแล้วนะตัวนี้นะ แล้วก็เพื่อนเขาด้วยนะ ก็ยังไม่มีชื่อให้น้องเขาเลยนะ เพราะมีตัวเดียว เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อให้ โอเค เดี๋ยว ขอทำความสะอาดตู้ปลาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่าย วิดีโอให้ดูอีกรอบนะครับสำหรับ ตู้ที่ล้างสะอาดเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นตู้ปลาที่เป็นตู้ 24 นิ้วนาโนนะครับ 24 นิ้วนาโน 2 ตู้ จริงๆอยากได้ตู้ใหญ่กว่านี้นะ มันก็จะดูแบบสวย อันนี้เป็นตู้แยกกันนะครับ จริงถ้าตู้รวมกันนะ มันก็จะแบบ สกปรกนะ ผมว่านะ ถ้าแยกกันก็ดีแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดตู้ปลากันครับ